สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enjoy Channel นะครับโอเค ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Pick a Card กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ศัตรูของท่านหรือว่าอริของท่านนั้นคือใครนะครับ แล้วก็เราจะมีวิธีการแก้ไขหรือว่าพอเรารู้แล้วเราจะแก้ไขเขาอย่างไรนะครับ เรามาดูกันดีกว่าเนาะ โดยผมจะมีกองไพ่ให้ท่านเลือกนะครับ ทั้งหมด 4 กองให้เลือกเพียง 1 กองนะครับ โดยใช้ความรู้สึกของท่านนะครับว่าถ้าเป็นตัวท่านเนี่ยท่านคิดว่า รูปหน้าปกเนี่ย รูปใดเป็นของท่านนะครับ ท่านรู้สึกว่ามันอึดอัดใจมันแก้รู้สึกว่ามันติดขัด มันไม่สามารถที่จะ move on จากตรงนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ เราทางช่อง Enjoy Channel นะครับไม่ได้มีเจตนาหรือวัตถุประสงค์เพื่อให้ท่านนั้นงมงายหรือว่าเชื่ออะไรที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ อยากจะให้ท่านเข้ามาเล่นเกมเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนะครับโอเค มีวัตถุประสงค์เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> อย่าได้ซีเรียสแล้วก็จริงจังเนาะโอเคนะครับ จะให้ท่านเลือกนะครับนี่คือรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 แล้วก็รูปที่ 4 นะครับ ใช้ความรู้สึกเลือกเลยแล้วเรามาดูความหมายในแต่ละไพ่กันนะครับ ขอบคุณครับ เราจะเริ่มกันที่กองที่ 1 เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่เลือกกลุ่มที่ 1 กองที่ 1 นะครับ รูปนี้นะ จะบอกว่า ในหัวข้อที่ว่าก็คือศัตรูหรือว่าอริของคุณนั้นคือใคร แล้วก็อะไรที่ไม่สามารถทำให้ท่านกล้าตัดสินใจที่จะ move on ไปได้นะครับ เราจะมาดูกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะครับเพื่ออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวตนของท่านนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่คือชุด <laughs> พูดไม่ชัดนะ โอเคนะครับ เราจะเริ่มเปิดตั้งแต่ใบแรกก่อน อึ๊บ ทำไมต้องปิดไปเนาะ ไม่เปิดเลย โอ้โห นะครับ โอเค ตัวตนของคุณเนี่ย จะบอกว่าเป็นคนธาตุดินนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็น คนที่ ทำไมต้องเอิ่มเอออืมนะครับ ผมต้องประมวลความคิด แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หาข้อมูลภายในหัวออกมาอธิบายเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ตรงต่อความหมาย <laughs> จะสำหรับกลุ่มคนหมู่มากให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ต้องใช้ความคิดนิดนึง <laughs> ประทานโทษด้วยนะคะ ถ้าติดเอออาอืม <laughs> บ่อยๆนะครับ <laughs> โอเค สำหรับตัวท่านเนี่ยจะเป็นเหมือนคนธาตุดินนะครับ คนธาตุดินก็คือคนที่เกิดประมาณวันจันทร์หรือว่าวันพฤหัสนะครับ ในการเรื่องของการควบคุมอารมณ์ หรือว่า ควบคุมความคิดของตัวเองเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นคนเกิดราศีมังกร ราศีกัน หรือว่าราศีพฤษภอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวท่านนี้นะครับ สิ่งนี้ก็คือตัวตนของท่านนะครับ แล้วก็คือเรื่องของความคิดหรือว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมตัวเองยากนะครับ นิดนึงเนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าศัตรูของท่านเนี่ยมีใครบ้าง ศัตรูอย่างแรกของท่านก็คือความพึงพอใจในกาม ความพึงพอใจในกามของคุณคืออะไร ความพึงพอใจในกามของคุณก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรัก สิ่งนี้ไม่สามารถที่ทำให้ท่าน move on ได้ เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้ท่าน move on เรื่องของความรักที่3เนี่ย มันทิ่มแทงความรู้สึกของคุณ เราก็รู้สึกว่า อยากจะเอาความรู้สึกนี้ออกไป แต่มันก็ยากมากที่จะให้อภัยกับคนคนนั้นนะครับ เวลานึกขึ้นมาทีไรก็รู้สึกเจ็บปวดในจิตใจทุกทีนะครับ อย่างที่2ก็คือความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนของคุณเนี่ย ก็ยังคงรู้สึกว่าอันนี้เป็นศัตรูในตัวคุณเลยนะครับ ในเรื่องของจิตเนี่ย อันนี้คือศัตรูของคุณ ความอาฆาตของคุณเนี่ย ในเรื่องของการที่ทำให้คุณนั้นนะไม่มีความสุขในช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามัน ให้อภัยได้ยากมากเลยในสิ่งนี้นะครับ นะครับ นี่โอ้โห ชุดนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเลยนะครับ จิตที่หดหู่นะครับ จิตที่หดหู่เกี่ยวกับความรักนะครับ เรื่องนี้ก็คือรู้สึกว่า อยากจะให้อภัยแต่มันยากมากเลยนะครับ มันรู้สึกว่าแบบมันกระทบความรู้สึกมันฝังไปถึงจิตใจ จิตใต้สำนึกของคุณเลยนะครับ คุณฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของคู่ครองความรักหมดเลย ยากมากนะครับ โอ้โห My God ทุกอย่างของกลุ่มนี้จะบอกว่าเกี่ยวกับความรัก เลยจะทำยังไงให้สามารถ move on ได้ศัตรูของท่านเนี่ยก็คือ 1 แหละ ความพึงพอใจในเรื่องของ กามอารมณ์ <laughs> เรื่องของความรัก เรื่องของรักที่3มือที่3เนี่ยครับ มันเจ็บปวดมากเลยไม่ชอบมากรู้สึกว่ามันทำทิ่มแทงความรู้สึกนะครับแล้วก็ความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนของคุณก็คือคุณเนี่ย คือ ในเรื่องของความสุขสงบของคุณเนี่ยในช่วงนั้นน่ะเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันยังฝังใจอยู่ในหัวของคุณว่าเคยมีความรักแบบนี้แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็มักจะหดหู่ในเรื่องของคู่ครอง ในเรื่องของคู่ครองนะครับที่ไม่สามารถที่จะ move on ได้ ประมาณนี้แล้วก็ จิตที่ฟุ้งซ่านเนี่ยคุณก็มักจะฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ในเรื่องของที่สงสัยเนี่ยก็ทำไมจะต้องเป็นฉันทั้งๆที่ฉันเนี่ยรักแล้วก็ปรารถนาดีกับคนคนนั้นทำไมไม่สามารถที่จะ move on ได้ นี่คือศัตรูของคุณที่ไม่สามารถไม่ใช่ไม่สามารถดิคือเขาไม่อยากจะให้คุณเนี่ยเจริญ พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองหรือว่า move on ไปอีกได้นะครับ อยากจะให้ฝึกปล่อยวาง นะครับเรื่องราวเหล่านี้ อดีตที่ผ่านมาก็คือไม่อยากจะให้หยิบมันมาเสียบทิ่มแทงความรู้สึกตัวเองซ้ำๆนะครับเราเคยเป็นคนที่มีความสุขมากเพียงใดนะครับผมเชื่อได้เลยว่า ถ้าสามารถวางใจจากเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เรื่องความรักนี้ได้เนี่ยตัวท่านจะเป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ความรักเนี่ยคืออยากจะให้กลับมารักที่ตัวเองมากกว่านะครับคือสิ่งนี้ที่ไพ่ชุดออกมาจะเป็นเกี่ยวกับความรัก เบอร์นั้นเลยนะครับถ้าท่านได้เจอความรักเนี่ยตัวท่านเนี่ยมักจะยึดติดแล้วก็ฝังใจจนทำให้ท่านไม่สามารถที่จะ ได้พบกับความสุขที่แท้จริงในตัวเองนะครับ วิธีแก้เนี่ยก็คือฝึกวางใจอดีตที่ผ่านมาก็พอปล่อยมันไปเนาะเรามาแบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเปิดไพ่เพื่อที่โอ้โหเพื่อที่ว่ามันจะ เอามาช่วยท่านดีกว่าเนาะ <laughs> จะได้ง่าย ในการนี่นะครับมีสตินะครับ เราเป็นคนสวยคนงามคนเท่คนดูดีเนี่ยแล้วก็คือถ้ามีสติเนี่ยเราก็ หาช่องทางใหม่ๆหมายความว่าเวลาที่เรามีความรักให้กับตัวเองความปรารถนาที่ให้กับตัวเองเนี่ยเชื่อได้เลยว่านะครับมีช่องทางดีๆผู้คนที่ดีก็จะเข้ามาตามระดับความคิดของเรา เราคู่ควรกับคนที่ดีแล้วคนที่รักเรานะครับ แล้วชีวิตของเราเนี่ยก็จะมีความสุขมั่นคงแน่นอน เพราะว่าจิตใจของเรามั่นคงนะ แล้วก็มีความหวังปรารถนาดีให้กับตัวเองก่อนนะครับ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อย่าได้ซีเรียสแล้วก็จริงจังกับมันมากมายนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยตอนนี้ที่ได้รับฟังอยู่เนี่ยก็เป็นบุญยิ่งนักแล้วหมายความว่าไม่ใช่ว่าข้อความของผมเนี่ยจะเป็นบุญวิเศษวิโสกว่าคนอื่นไม่ใช่ประเด็นคือ คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณยังมีลมหายใจ คุณยังสามารถที่จะพัฒนา ความสัมพันธ์กับผู้คนมากมายรอบข้างของคุณได้อีกนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก แต่ว่าไพ่มันก็ออกมาเป็นเรื่องของความรักนะครับ แต่ถ้ายังไม่เจอหรือว่าเจอแล้วมันก็จะเป็นมาในลักษณะนี้ที่เวลานึกขึ้นมาทีไรก็เจ็บปวดทุกทีนะครับ ก็ปล่อยเขาไปเถอะในเรื่องของความรู้สึกแบบนี้ เรามาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง มาพัฒนา ศักยภาพของตัวเอง ความสุขภายในภายนอกของตัวเองอย่างเงี้ยครับ แล้วเชื่อได้เลยว่าผู้คนที่อยู่รอบข้างคุณน่ะเขาก็จะดึงดูด แล้วก็ตัวคุณก็จะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาให้หาคุณเองนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านที่เลือกรูปที่ 2 กลุ่มที่ 2 กองที่ 2 นี้นะครับ จะบอกว่า ศัตรูหรือว่าคู่อริของท่านเนี่ยจะเป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันก่อน เดี๋ยวผมค่อยเอามาอธิบายเกี่ยวกับดวงตาดวงนี้อ่ะรูปนี้นะครับที่ทำให้ท่านไม่สามารถที่จะ move on ออกจาก ความทุกข์นี้ได้สักทีนะครับ เปิดออกมาเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอไป ดื่มน้ำโอเคครับ มากลับมาแล้วต้องประทานโทษด้วยนะฮะโอเค จะบอกว่าไพ่ The Star มาเนี่ยตัวท่านเนี่ยจะเป็นคนประมาณธาตุลมนะครับราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนประมาณนี้นะครับเป็นคนธาตุลม แล้วก็คือความศัตรูเราพูดถึงเรื่องศัตรูของท่านนะครับศัตรูของท่านคู่อริของท่านเนี่ยมักจะมาในรูปแบบใดแล้วก็สิ่งใดที่ไม่สามารถทำให้ท่าน move on ไปได้ครับ นะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยครับดวงตาที่มีดวงตาเยอะๆเนี่ยจะมีคนคาดหวังเหมือนกับดวงตาที่มีคนคาดหวังในตัวคุณสิ่งที่คุณ ต้องการรอคอยความสุขความสำเร็จจากตัวคุณอะไรประมาณนี้ครับมากมายเลยถ้าเลือกดวงตานะครับแม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะครับทีนี้ความสุขสำเร็จของคุณเนี่ยมักจะมากับจากตัวของท่านเองด้วย จากผู้คนรอบข้างด้วยจากครูบาอาจารย์ด้วยนะครับคือคุณทำคุณช่วยโดยที่แบบว่าไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนหมายว่าทำเหมือนกับเทลงใน แม่น้ำเทลงมหาสมุทรนะครับไพ่ The Star มาเนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้เรามาดูศัตรูของท่านดีกว่านะครับไพ่ใบแรกออกมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการอารมณ์หรือว่าความพึงพอใจในการอารมณ์ของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนตรงไปตรงมานะครับไม่ได้มีปกปิดอะไรเรื่องนี้นะครับทำให้ท่านเนี่ยเวลาที่ รู้เรื่องอะไรมาก็มักจะไม่เก็บไว้นะครับ เรื่องของความพยาบาทของคุณเนี่ยไอ้ตัวคุณเนี่ยมีความพยาบาทนะครับแต่ว่าความพยาบาทของคุณคือคุณไม่ได้เก็บไว้ข้างในนะครับคุณมักจะแบบว่า แสดงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ความพยาบาทของคุณเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ จิตใจที่หดหู่ของคุณหรือว่าความเคลิบเคลิ้มของคุณเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความสุขสบายสิ่งนี้คุณมัก จะควบคุมเขายากแล้วก็ control เขายากมากนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรื่องของความสำเร็จเนี่ยคุณมักจะฟุ้งซ่านในเรื่องของความสำเร็จมากมายเลยนะครับฟุ้งซ่านชนิดที่แบบว่าคืออยากจะประสบความสำเร็จทันทีทันใดณตอนนี้อยากจะให้มันเห็นผลทันทีนะครับมันฟุ้งซ่านแล้วก็รู้สึกรำคาญใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะพ่นไฟออกมาเลยพ่นไฟในที่นี้คือไม่ได้แบบว่าเก็บความรู้สึกไว้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ท่านสงสัยมักจะแบบว่าไม่เคยเก็บความสงสัยไว้ในตัวเองนะครับ จะส่งออกมาข้างนอกเสมอมันเลยทำให้คนที่อยู่รอบข้างคุณนั้นรู้สึกไม่สบายใจด้วยหมายความว่า ไม่ได้บอกว่าจะให้ท่านเก็บความรู้สึกไว้กับตัวเองแต่ประเด็นคือสิ่งที่คุณเป็นอันเนี้ยคือศัตรูของคุณนะครับ เป็นคนที่ไม่ได้ค่อยได้คิดหน้าคิดหลังเวลาจะทำอะไรเนี่ยครับ ถามว่าลง detail ในเรื่องที่ตัวเองสนใจไหมครับใช่ลง detail ในเรื่องที่ตัวเองสนใจ แต่ว่าจะไม่ค่อยได้ส่งลง detail ในหลายมิติบางคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขามาเล่าหรือว่ามา ให้คำแนะนำตัวคุณจะไม่ค่อยได้แบบว่าทำตามมากเท่าไหร่ด้วยความที่เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ชัดเจนมากเลยนะครับ คุณมักจะไม่เกรงกลัวอะไรนะครับแล้วก็ต้องลงมือทำลองทำลองผิดลองถูกเสียก่อนแล้วค่อยจะปรึกษาหาข้อมูลหรือว่าหาความรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆสิ่งนี้นะครับเป็น ศัตรูของท่านเนี่ย เข้าใจเนาะศัตรูของท่านเนี่ยก็คือตัวท่านเนี่ยมักจะไม่เก็บมักจะแบบว่า พุ่งชนไปเลยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนคนธาตุลมธาตุลม นะครับธาตุลมแล้วก็ในเรื่องของความพยาบาทของคุณเนี่ย ใครก็ตามนะครับที่ทำให้คุณเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นนะครับหมายความว่ามาขัดแข้งขัดขาคุณเนี่ยอันนี้ในเรื่องของความมั่นคงนะครับในเรื่องของความสุขเนี่ยรู้สึกหดหู่ว่ามันไม่สำเร็จสักทีนะครับด้วยใจที่คิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จอยากจะให้มันสำเร็จทันทีทันใดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ความคิดสงสัยอะไรของคุณมักจะพูดออกมาทันทีแล้วก็แสดงออกมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีนะครับก็อยากจะให้ลองแบบว่า หยุดคิดก่อนที่จะทำอะไรลองปรึกษาคนที่เขาประสบความสำเร็จดูบ้างนะครับให้มีสติบ้างอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่ที่เตือนสติของคุณนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องเปิดรับเปิดใจให้กับ ความคิดมุมมองของคนอื่นบ้างนะครับไม่ต้องเอามาทั้งหมดหรอกครับเพียงแค่ ฟัง แล้วก็เอามาประมวลผลดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับให้ความสุขกับตัวเองแล้วก็คนอื่นนะครับแล้วก็ไม่ต้องเก็บเรื่องราวต่างๆมาคิดจริงๆตัวท่านก็ไม่เก็บมาคิดมากอยู่แล้วนะครับ อดีตที่ผ่านมาก็ให้ปล่อยมันไปนะครับคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีเสมออยู่แล้วแล้วก็ ให้เปรียบเสมือนกับตัวเองนั้นนะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องดวงตารูปนี้นะศัตรูของท่านแล้วก็วิธีแก้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอให้ท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับสำหรับกลุ่มที่2กองที่2ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านที่เลือกดวงตาแบบนี้นะครับกลุ่มที่3กองที่3นะครับเรามาดูกันว่าศัตรูของท่านเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ เทียบแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ไพ่ออกมานะครับตัวตนของคุณเนี่ยมีความแบบว่าซับซ้อนรู้สึกว่าปัญหามันไม่สามารถที่จะแก้ออกได้เกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของการมีไฟตอนนี้นะครับ ไพ่ออกมาจะเป็นประมาณของคนธาตุไฟ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นคนที่มีไฟธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์หรือว่าราศีธนูราศีสิงห์ราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิกอะไรประมาณนี้นะครับลักษณะเด่นตามไพ่นะครับความหมายตามไพ่ นะครับแล้วก็ ศัตรูของท่านมีอยู่5อย่างนะครับก็คือศัตรูอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความลุ่มหลงในเรื่องของความ ผู้คนที่เข้ามานะครับจะเป็นเรื่องของคนที่แบบว่าชอบในเรื่องของ ความมั่งมีมั่นคงอะไรประมาณนี้นะครับ กามารมณ์เนี่ยผู้คนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเป็นคนประมาณนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่2เนี่ยคนที่คุณช่วยเหลือเขาเนี่ยครับเวลาช่วยเหลือใครเนี่ยมักจะไม่ได้ คือช่วยเหลือแล้วเขามักจะมีอะไรที่ไม่ดีกลับมาหาคุณอะไม่ จะพูดยังไงนะ คือ จะบอกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นประมาณนี้นะครับ มักช่วยเหลือเขาแล้วก็ทำคุณคนไม่ขึ้น แล้วก็รู้สึกอาฆาตไว้ในใจพยาบาทเบียดเบียนไว้ในใจนะครับ ต่อมาเนี่ยคุณมักจะมีจิตหดหู่ในเรื่องของการงาน เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองทำไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยจะหดหู่นะครับ แล้วก็มีความฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ คือมีความสงสัยคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลกับทุกเรื่องที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราทำดี เรื่องที่เราช่วยเหลือผู้คนนะครับ การงานความมั่นคงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้จิตของท่านเนี่ยมันไม่มีสมดุล นะครับ แล้วก็ยังมันเหวี่ยงซัดไปมานะครับ เหมือนกับลมนะครับ รูปนี้ก็คือจะเป็นรูปเกี่ยวกับคนที่แบบว่าคิดเยอะคิดจนมันไม่มีทางออกยากมากที่จะ หาช่องทางออกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเคเรามาดูความหมายของไพ่วิธีจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ครับวิธีแรกก็คือโอเคละหยุดคิดเรื่องของอดีตไปก่อนเนาะเรามาโฟกัสที่ว่าเราจะมีเป้าหมายที่จะทำอะไรนะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ให้กลับมาคิดหาเป้าหมายของเราใหม่นะครับทำความฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะ คือทำความฝันตัวเองให้ประสบความสำเร็จอดีตที่ผ่านมาปล่อยมันไปเรื่องที่เราคิดฟุ้งซ่าน เรื่องของความอาฆาตพยาบาทเวรปล่อยมันไปก่อนเรามาเริ่มทำตั้งเป้าหมายใหม่ทำความฝันใหม่แล้วก็มองเห็นอุปสรรคให้เป็นโอกาสนะครับแล้วก็ปลดปล่อยความทุกข์ของตัวเองไปเป็นอิสระนะครับแล้วก็ให้มองเห็นโอกาส ในทุกๆโอกาสนะครับนะมองเห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นโอกาสได้อะไรเหล่านี้จะสามารถทำให้คุณผ่านพ้นจุดวิกฤตเหล่านี้ไปได้นะครับเบื้องต้นนะครับรูปเนี่ยหน้าปกเนี่ยผมทำใส่ความรู้สึกเข้าไปเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าคิดฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดจนไม่สามารถที่จะหาช่องทางออกได้นะครับแล้วพอเปิดไพ่ออกมาจะเป็นคนธาตุไฟที่บอกไปนะครับคือเกี่ยวไฟเกี่ยวกับเรื่องของการงานความสำเร็จความมั่นคง ไพ่ใบแรกก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงความมั่นคงใบที่2ความมั่นคงใบที่3การงานการงานแล้วก็เรื่องของ ความคิดที่มันฟุ้งซ่านเยอะมากๆนะครับลองเอาวิธีเหล่านี้เนี่ยครับ เห็นภาพชัดเจนคีหมายความว่าเก็บ กลับมาโฟกัสที่ความฝันของตัวเองนะครับมองเห็นโอกาสมองเห็นปัญหาเป็นโอกาส นะครับ ลองดูนะครับแล้วตัวท่านเนี่ยก็จะพบกับความสุขเนาะขอให้ท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านที่เลือกกลุ่มที่ 4 กองที่ 4 นะครับ รูปนี้รูปดวงตาแบบนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าอุปสรรคของคุณนะครับ หรือว่าศัตรูของคุณเนี้ยจะเป็นใคร แล้วทำไมถึงแบบว่าไม่สามารถที่จะ move on ได้สักทีนะครับ โอเคนะครับศัตรูของท่านเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะคู่อริของท่านตัวตนของท่านเนี่ยตัวตนของท่านเนี่ยจะเป็นเหมือนกับคนที่เป็นคนที่มีความคิดชัดเจนมากๆเลยนะครับอยากชอบความชัดเจนอะไรก็จะต้องตรงไปตรงมาซื่อตรงอะไรประมาณนี้ตัวตนของคุณนะครับเป็นเหมือนกับคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสเป็นคนธาตุดินนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบศึกษาทางด้านจิตวิญญาณนะครับ ไพ่ The Hermit มาเนี่ย ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วทีนี้มาดูกันว่าศัตรูของคุณคือใครบ้างศัตรูอย่างแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับความพึงพอใจในกามอารมณ์ความพึงพอใจในสิ่งสวยงามความพึงพอใจในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยความพอใจในถึงความสุขสงบครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องการอย่างนี้นะครับแต่ว่าทีนี้ของคุณจะเข้มข้นกว่าก็คือเมื่อใดที่ไม่มีความมั่นคงเมื่อนั้นน่ะจะเป็นทุกข์มากๆนะครับ อันแรกเลยนะครับคนที่อยู่เคียงข้างคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบว่ามีพร้อม ประมาณนั้นนะครับอย่างที่สองความพยาบาทของคุณเนี่ยคุณจะกลัวมากเลยก็คือความล้มเหลวฉับพลัน ความพยาบาทใครก็ตามที่ทำให้คุณนั้นเปลี่ยนแปลงฉับพลันเนี่ยคุณจะรู้สึกพยาบาทมากแล้วก็กลัวมากก็คืออุบัติเหตุอะไรที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะครับไม่ค่อยชอบเนาะแล้วก็ จิตที่หดหู่แล้วก็เคลิบเคลิ้มเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ ลุ่มหลงในเรื่องของการพนันสิ่งมัวเมาต่างๆความรักที่มันไม่สมหวังความรักที่มันผิด หรือว่าอะไรที่มันมัวเมาอะครับทำให้จิตใจมัวเมาสิ่งนี้นะครับ แล้วก็คุณมักจะฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของความสุขสงบเนี่ยเมื่อไหร่ชีวิตฉันจะมีความสุขสงบสักที คิดไปถึงเบอร์นั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะครับจะเป็นแบบนั้นแล้วก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของความคิดที่จะเป็นอิสระเมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นอิสระสักทีจากพันธนาการความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ไพ่ออกมาประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าจะมีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้คุณนั้นน่ะเจริญปัญญาขึ้นไปได้อีกแล้วก็หลุดพ้นจากศัตรูเหล่านี้นะครับ ไพ่ใบแรกออกมานะครับ ก็คือให้ท่านเนี่ยก็คือให้ตั้งเป้าหมายที่มันชัดเจนขึ้นกว่านี้ ตั้งเป้าหมายแต่ก็ไม่ต้องไปกังวลกับเขานะครับ แล้วเราก็มาวางแผนทำทีละ step step นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ ความพยาบาทเนี่ยถ้าวิธีแก้ความพยาบาทของคุณก็คือ ปล่อยมันไปให้ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ให้อภัยให้อโหสิกรรมในเรื่องนี้ไปไม่เป็นไรนะครับ เราเริ่มต้นใหม่ได้ เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ทุกวันประมาณนี้นะครับ แล้วก็จิตที่หดหู่เนี่ยก็คือให้เข้าใจขอบคุณเขาไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนมีสภาวะที่หดหู่ได้นะครับ ก็ให้ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่เป็นไรนะครับ สภาวะจิตเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็มันเป็นได้เป็นไปได้ครับ แล้วก็ให้มีปัญญา เวลาที่มีความคิดฟุ้งซ่านนะครับ ความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันรู้สึกว่าสภาวะจิตมันไม่มั่นคงเนี่ยครับ มันมีพายุอารมณ์เข้ามา แต่ลองสังเกตดูดีๆนะครับ สภาวะจิตแบบนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันแป๊บเดียวนะครับ อย่างมากก็คือ2ชั่วโมง <laughs> หรือไม่ก็ทั้งวันนะครับ อย่างมากก็ไม่ทั้งวัน แต่เราสังเกตดูดีๆ แม้กระทั่งทั้งวันนะคุณมีความคิดหลายรูปแบบมากมายเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ สงสัย เวลาที่สงสัยเนี่ยก็คือจะต้องทำลงมือทำทันที แล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่สงสัยนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องของอย่างแรกนะครับ ที่ไพ่ The Hermit มาเนี่ยก็คือให้คุณนั้นนะได้ศึกษาแล้วก็มาพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของตัวเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับ ก็คือศัตรูของท่านก็จะมี ศัตรูของท่านก็จะมีความพึงพอใจในเรื่องของการความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียน ความที่มีจิตหดหู่ฟุ้งซ่านหรือว่าเคลิบเคลิ้มแล้วก็ เดี๋ยวนะต่อมาก็จะเป็นความคิดฟุ้งซ่านรู้สึกรำคาญใจไม่สบายใจสักทีสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความสงสัย เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่จะมีความสุขสักทีอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้จิตรู้สึกไม่มีสมดุลนะครับ ลองหยุดดูลมหายใจสักแป๊บหนึ่งคุณจะเริ่มเข้าใจว่า ปัจจุบันเนี่ยมันคือสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็มีความสุขที่สุดนะครับ เรื่องอดีตก็ปล่อยมันไปอย่าได้ซีเรียสแล้วก็จริงจังกับมัน เรามา เริ่มต้นวันใหม่แล้วก็ทำทุกวันให้มีความสุขแล้วก็ move on ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น สภาพแวดล้อมภายนอกนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญก็คือจุดตั้งต้นนะครับ ตัวคุณเป็นเหมือนกับแม่เหล็กที่จะดึงดูดความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวนะครับ ขอให้ท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเล่นเกมด้วยกันครับ ขอบคุณครับ